ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ฮวงจุ้ยที่ทำแล้วยังไม่เดินหน้าต้องตรวจสอบ อย่างลูกศิษย์รายนี้ไม่ได้ถอยถอดใจ แต่ยังเดินหน้าเชิญท่านอาจารย์มาให้คำแนะนำเพิ่มเติม ทางทีมงานเป็นกำลังใจให้ประสบความสำเร็จโดยเร็ววันค่ะ
อยู่มาปีหนึ่ง
อ่ะไปแล้วนั่งนี่
เกือบปี
อ่ะไปแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเกือบปี
นี่
สิบเดือนครับ
รู้ไม่เป็นไรนะ
ใช้เน้นเรื่องอะไร
เรื่องงานค่ะ
นะ
เรื่องงานเรื่องเงิน เงินเก็บ งานปีนี้ยังไม่ขยับเลยค่ะ อาจารย์
งานอะไร
ขายไฟประดับอะค่ะ จริง ๆ เดือนเนี้ยต้องขายแบบพุ่งกระฉูดนะ
อ๋อ มันจะจิงกระเบลเลย
มันเงียบ เดือนที่ผ่านมาค่ะ ยังยังเงียบอยู่เลยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าผิดตรงไหน
ถังไม้ประจำตัว
ครับ
ถังเหล็กครับ
ค่ะ
มันใส่อะไรปักเอาไว้อะ
เขาเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ก็เลยใส่ต้นชวนชมครับ
ใช่แล้ว เป็นหินหรือเป็นดิน
เป็นดิน
ดิน
เป็นดินปลูกดินพระท่านอาจารย์บอกว่าให้ใส่ปลูกต้นไม้ประจำตัวไว้สองข้างครับ
ค่ะ
แต่ระเบียงมันสุดแค่นั้นครับอาจารย์มันก็เลยบัง
มันก็เลย
บังหน้าหน้าช่องประตูหน่อยครับ
บังหน้าประตูดาวเหิน
ระเบียงหน้ามันแคบอะครับท่านอาจารย์ไม่ถึงเมตรนะครับ
อืม
แต่ทางหินปืนยังไม่ได้ตั้งนะครับ ตอนนั้นท่านอาจารย์ยังไม่ได้ให้
เอาออกแล้วกัน
ครับ
เอาออกพี่
สองข้างเลยนะคะ
เพราะว่าต้นไม้มันก็อยู่ไม่ได้ ใบหลงแหลมหลงแหลม
เอาออกเลย
มันร้อน มันขึ้นแล้วมันก็ตายขึ้นแล้วมันก็เหมือนแบบใบมันร่วงตลอดนะคะ ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ร่วง
อืม
มันร้อนจัดมากอะตรงนั้น
เป็นไปจากเป็นฟืนแหละ
ครับ
เอาออกสองข้างเลยเหรอะคะ
ใช่ครับ
ปรับย้ายเตียงนอนใหม่
ครับ
เอาไปอยู่ในแนวฟ้าดินได้ไหม
ก็ก็ไปแทนตัวทำงานครับ
ไปตั้งได้แต่โต๊ะทำงานต้องย้ายออกครับ
อืม เอาออกก่อน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวดูว่ามีตำแหน่งไหม
ครับ
เพราะมันไปตั้งอย่างนั้นมันก็ไม่ได้อะไร
ครับ
หมิงถางกับอาเดียว
ครับ
ตัวหาได้
โต๊ะหาร USW ครับ ข้างๆข้างๆประตูสวรรค์ฝั่งฝั่ง
นั่งได้กี่คน
เสือ
เสือครับ
คือตรงที่เจ้าบ้านนั่งอยู่เลย
แต่มันจะคาบแต่เจ้าบ้านตอนนี้นั่งอยู่ใน W หัน NE ไป SW
มันจะยังไงดีวะเนี่ย คนไม่โอเค
แปดจากห้าครับ
มันเป็นหนูอีกอะ
ครับผม
ใช่ครับ ชงยุคเก้าราศี
ชงยุ
ชงยุคตลอดยี่สิบปีเลย
แล้วก็ขับห้า
เพราะ ยุคเก้าเป็นปีม้าเราเป็นปีหนูมันก็เลยชงตลอด
ในห้องครัวทำถูกหรือเปล่า
ห้องครัวก็
ไม่ได้ทำ
เปิดไม่ได้ไม่ได้วางเตาไว้ไม่ได้วางอะไรเลยครับอาจารย์ แต่ว่าก็คือ
เปิดประตูกว้าง
เปิดประตูไว้เฉยๆครับ ให้มันตัดห้องน้ำเฉยๆครับ
ดวงไม่ให้สักอย่าง เช็คน้ำดูที่กาน้ำ
การน้ำอยู่ใน E ครับ
E ไป
E ไป
W
W ครับตอนนี้
หกพิฆาตไปอายุครับ ของเจ้าบ้าน
มีอยู่ มีอยู่ใบเดียวครับกา
มีอยู่ตำแหน่งเดียว
ครับผมตอนนั้นอาจารย์ให้ตำแหน่งเดียวครับ
ใช่ครับ
เปลี่ยนเป็นหกพิฆาตไปประธานแล้ว
ครับ
ครับ
เขามีโซเชียลหนึ่งเจ็ดที่ยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วครับ
แล้วมันทำไมถึงไม่ทำงาน
อยู่ทุกวันค่ะส่วน
มันหมุนดูกันไหม
ไม่ใช่ หมุนทุกวันอธิษฐานหรืออธิษฐานหรือเปล่า
อ๋อหมุนทุกวันค่ะ อธิษฐานทุกวันค่ะ
สองสองทิศเลยใช่ไหม
ค่ะเช้าเย็น
เช้าเย็น
ประหลาดกว่าคนอื่นเขาไหม
ไม่ใช่ครับอาจารย์
ใช่ครับ
ถามผมผมก็งงเหมือนกันตอนแรก
เจอหนูห้าเขาแล้ว
หนูห้าครับ
ก็เลยงงทำไมคนอื่นเขาขยับกันแล้ว <laughs> จะปีแล้วทำไมมันไม่ขยับ
ก็นี่แหละ มันก็ต้องมีปัญหาไง อย่างที่บอกแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
วันนี้เราต้องแก้ไขเตียงใหม่ให้ไปอยู่ในตำแหน่งยุคเก้า มันจะห้องเรามันยังไงก็ไม่รู้
พี่มันแน่นครับพี่มันจะต้องอยู่หน้ามันจะติด
ดูแล้วเป็นทีมงาน
อ่าเป็นเพราะว่าพอมันมีตำแหน่งที่ที่ตอนนี้มันจากโต๊ะไม่ใช่พอเตียงมาอยู่ที่จีนก็เลยสุดดูแน่นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขยับไปก็น่าจะเปิดพื้นที่ได้กว้างขึ้นนะครับ
แล้วพัดลมเขาใช้พัดอะไร
พัดพัดลมตอนแรกเขา
พัดเข้าหาเตียง
พัดตอนนอนครับ
ตอนนอน
เพราะว่าเขาบอกเขาแพ้แอร์
พอดูคลิป
พอพอพอดูคลิปเขาก็เลยยกเลิกไปครับ
ยกเลิกการใช้ไป
เดี๋ยวกลัวพัดพลังออกก็เลยปิดเลยเปิดแอร์เอาค่ะ
อืม ใช้อยู่นานแค่ไหน
ใช้อยู่ประมาณตั้งแต่คลิปอันนั้นออก ใช้มาประมาณสามถึงสี่เดือนนะคะคลิปแรกออกที่อาจารย์บอกว่าใช้ไม่ได้เป่าที่ขาของบ้านอีกบ้านหนึ่งค่ะ
อ่า
แล้วเข่าไม่ดี
แม่ลูก
อืม
ที่สุพรรณ
พอเขา
อ่า
พอเขาออกออกเขาเอาออกเขาหายเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ครอบครัวนั้นน่ะ
แม่ลูกเลย
ตอนแรกก็เปิดตรงเป่าขาอย่างนั้นแหละค่ะ
ทีนี้ อะ
ตอนแรกเปิดกระเป๋าตรงนั้นแหละค่ะ แบบนั้นเลย
เป่าขาแบบแบบ
แต่
ครอบครัวนั้นแหละ
อ่า
แบบแม่นั่นแหละ
อืม แต่ตอนนี้มันยังเห็นอยู่ไง
อ่าเอาออกไปเลย
เอาออกเลย
ไม่ต้องเอาออกเลยแล้วกัน ยกพัดลมออก
มันยังเห็นอยู่
อ่ะ
เป่า เป่าจาก E
ใช่ครับ
ตัด N
ตัด NE
เออ เอาไปไว้เก็บในห้องครัวไปเลย
อ่ะได้ค่ะ
ให้น้องเช้ากลับบ้านไป
ถึงไม่ถึงไม่ใช้ถ้าวางอยู่ มันก็โดนนะ
อ๋อได้ค่ะ
อืม
จริง ๆ ก็อยากใช้ค่ะ เพราะแอร์แพ้แอร์ก็เลยว่าจะถามอาจารย์ว่าใช้ได้ไหม แต่อาจารย์บอกใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาออก
อืม มันจะใช้มันไม่รู้จะใช้ตรงไหน คือห้องมัน ห้องมันเล็ก มันจะทำให้การเคลื่อนตัวมันเร็วไป เช็คน้ำดู
น้ำตอนนี้
น้ำยาง
ตอนนี้มีที่หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็มีเลี้ยงสาหร่ายที่สามครับ
ใส่น้ำสอง
ใส่น้ำสองครับ
ใครดูเคสนี้
แรงครับ
แตงช่วยตามช่วยตามด้วยหลังจากปรับแล้วเนี่ย
ได้ครับอาจารย์
เออสามสิบสามสิบหกสิบวันดูเป็นยังไง
ครับผม
คือมันมันผิดปกติ ผิดปกติเกินไปอะ
ครับ
ดูที่ว่ามันใช่ประเด็นหนูห้าหรือเปล่า
ครับผม กรอบประตูสวรรค์อาจารย์จะให้เป็นน้ำไฟเลยไหมครับ ตอนนี้เป็นน้ำเพียวๆเลยครับ เป็นกรอบสีน้ำเงินเพียวๆเลยตอนนี้
อืม
เป็นน้ำไฟเลยนะครับ
ก็กรอบเพิ่มสีแดงเข้าไป
ได้ครับ
ครับ แดงล้อมน้ำเงิน
อืม อุดรั่วสองตำแหน่งไหม
ครับ
ครับ
เขาทำเคล็ดหนึ่งกับเคล็ดอะไร
สามครับ
อาถรรพ์
หนึ่งกับสามครับ
หนึ่งกับสามครับ
เขาเล่นพูดด้วยเหรอ
คุณไม่เล่นแล้วค่ะตอนนี้
เลิกเล่นไปแล้วครับ แต่ไปอะไรนะรับหวย
เรียนทอง
รับหวยกับ
ยังรับหัวอยู่ครับ
แล้วอะไรนะ
ลงทุนทองอะค่ะ
เออ
แต่ยังต้องใช้อยู่ครับ
ก็ต้องใช้อยู่ดี
อืม
มีปึงเท้าใช้เสริมด้านข้างแล้วครับ แต่ไม่มีประจันท่านอาจารย์ได้เพิ่มไหมครับ
เราประจำด้วยดิ
ครับประจันปึงเท้าประจันด้วยครับ
อืม ตอนนี้กินข้าวอยู่ที่เจ็ดใช่ป่ะ
กินข้าว
อยู่ที่
อยู่ที่สองสองกับเจ็ด
แต่ครับ
คาบกันอยู่ครับ
เก้าอี้อยู่ที่เจ็ดครับ
แต่เก้าอี้นั่งเนี่ยเจ็ดแน่นอน
ใช่ใช่
เพราะพื้นที่มันไม่พอครับ
เท่ากับกินที่เจ็ด
ไม่เอาโต๊ะทำงาน แล้วก็ทำบนทำบนโต๊ะแทนจะได้ป่ะ
ที่รับรับ เหลือแต่โต๊ะอาหารอย่างเดียวได้ไหม
เอาตัวนี้ตัวเดียวตัวนั้นยุบลงไป
รับพอละ
ถ้าเกิดตัวนี้มันเล็กก็เพิ่มขนาดอีกหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง
แค่นั้นพอเลย
เพิ่มให้ใหญ่ขึ้น
ใช่ ดูเอาตามขนาดพื้นที่เอาก็ยุบโต๊ะทำงานไป แล้วมาใช้โต๊ะอาหารแทน
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดขนาดนี้พี่โอเค
ครับ
ก็ทำโต๊ะนี้เลย
เดี๋ยวมียันพิเศษอีกสามตำแหน่ง
ครับที่ไหนนะ
เขาเลี้ยงเต่ายัง
เป็นเออ
ต่อมรณะคนบ้านมีแล้วครับ
มีค่ะ
ตอนนี้
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาอยู่ที่
เป็นอีก
อยู่ที่แปดครับ
มันตายมั้งไหมเต่า
ไปสองตัวแล้วค่ะทริปเนี้ยค่ะ แต่ทริปนั้นไม่ตายเลย
ตัวนี้คือตัวที่สาม
ใช่ค่ะ
อ๋อ มันตายที่
อืมเอา
ทิศมรณะ
เอาไปไว้ที่หก
ย้ายปลาไปที่หกครับ
ติดกระจกเสริมหกเจ็ดแปด
ครับ
นาฬิกาที่แปดจุดหนึ่ง
ครับ
ในครัวมันรั่วใช่ไหมถ้าพูดถึง
ก็เขาไม่ได้ติดไม่ได้ติดหน้าซิงค์นะครับ
อืม ตั้งกาพิเศษสี่ไปหก
กาพิเศษ
อืม บนตัว
ครับ
เตาอีกตัวหนึ่ง หมอไปประธาน
ครับ เพิ่มเสียงกลิ่นไหมครับ
ดี
สาม
ก็ตั้งไม้ประดับที่สี่ที่เจ็ดแล้ว
น้อยประดับหนึ่งสี่เจ็ดครับ
อืม
เอ่อท่านอาจารย์ได้เพิ่มเต่ามังกรหมู
เต่ามังกรหมูไก่
ครับ
ที่สี่ใช่ไหม
เต่าผู้เหลืองทองที่ไก่ด้วยนะครับ
อืม
โต๊ะอาหารเพิ่มกระจกเพิ่มซับนะครับ
เออเฮ้ยเคสไอ้เคสนี้อย่าลืมนะแตง
ครับผม
อืม
โบตันนะครับท่านอาจารย์ครับ
โอต เอ่อแปดสองหกเจ็ด
ครับ
ฟ้าผ่าที่
แปดหกนะครับ
หก
ครับ
ปลาที่หก
ครับ
อืม
หวนฉายอะครับ
หวนฉายสองหนึ่ง
ครับ
มันอยู่แล้วนะเนี่ย
ครับ
แต่มันอยู่ที่คนที่รับเท่านั้นน่ะ
เพิ่ม เพิ่มภาพทุ่งทองคำแล้วก็บอลลูนแล้วก็ภูเขาเขียวนะครับ
อืมได้
ก็ให้ปรับเท่านี้ก่อนนะครับ
เอาเท่านี้ก่อน
ครับ
เราดูดู
แล้วก็
สามสิบวันครั้งหกสิบวันครั้งดูผล เวลาที่ให้ดูผลเนี่ย เอ่อต้องต้องประมาณว่าวัดผล ดูว่ามันมีความคืบหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่งั้นมันจะดูไม่ออก นะเช่นรายรับรายจ่าย สัปดาห์หนึ่งเป็นยังไง หรืออะไรแบบเนี้ยเอ่อหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านงานยังไงอาจารย์จะได้จับได้ถูกว่ามันเสียหายจากอะไร เพราะปกติแล้วเนี่ย มันไม่มีไม่มีความมันไม่ควรจะแบบบอกไม่ขยับไม่มี ถ้าไม่ขยับเนี่ย มีอยู่อย่างเดียวก็อย่างที่บอกอะพอเข้าเวลาเก้าปั๊บคุณเป็นหนูอะหนูมันเป็นเวลาม้า อืม เนี่ย มันจะ
นิ่งเลย
มันจะแย่กว่าเขาหน่อยก็ไอ้ตรงที่มันชงอะ
ครับ
แล้วยังแล้วยังเออเป็นห้าอีก
ครับ
ถ้าเทียบห้าในแปดมันโอเค แต่ห้าในเก้าไม่โอเคไง
ครับ
แต่ก็ปรับปรับแล้ว
เดี๋ยวท่านอาจารย์มอบยันอาถรรพ์ให้สามชิ้นนะครับ
นะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
โชคดีอ่ะ ตอนนี้ เออ ให้เฉพาะ ให้เฉพาะกับบ้านที่เชิญ เชิญให้อาจารย์วางเอ่อฮวงจุ้ยยุคเก้าให้
ครับ
อืมนั่นแหละก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆ
ครับ เอารับพร ครับ
นะ